สวัสดีสวีดัตวันนี้โกจินพาไปกินนมจีนของร้อยเมืองตรัง ว่าเถอะทอดมันก็ร้อยนี่ไก่ทอดไก่หยบหยบเลย
อ้าว
และตอนนั้นแกงพุงปลาจากวัดตรังบ้านเราแกงกันหม้อเติบเติบเป็นลันให้ไปไม่ได้ตังทุกคนต้องเคยมากิน
เรา ชาว จากจังหวัดเลยนะคะ ติดใจแกงไตปลาค่ะ
อุ้ยมาจากเลยเลย
เอ้าเปิดหน้าก็ดูหน่อยสิ อ๋อมาจากภูเก็ต
ลูกค้าเยอะมีทั่วอาทิตย์เลย
ตักแกงเองทีนี้ให้ตักแกงเองนะคะร้านปลาเนี่ยนั้นก็จอบต่อได้ก็เอาเต่าหันเลยค่ะ
เอาพูดเลย แค่จานเท่าไหร่ครับเนี่ยตักเอง
ตักเองอะใกล้จานสามสิบห้าค่ะเคี่ยวหวานธรรมดาปรุงปลาน้ำพริกสามสิบค่ะ
โอ
บริการตัวเองได้เลยนะคะบริการปลาเนียนค่ะ
้ กับเวลาเปิดปิดร้านมันได้มั้งครับ
เอ่อเปิดตีอกขึงค่ะปิดวันจันทร์ค่ะวันหยุด
ปิดแล้วครับ
ตีเตียงเตียงค่ะ
โอ้ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกค้าตักเองเลยครับร้านนี้ อยากได้มาได้หน่อยจัดไปครับ เรียบร้อยครับ เจ้าของร้านป้าเนียนใจดีพูดจ้าไพเราะแต่ร้านแกอย่าไปบอกลีน่าจังนะเดี๋ยวแกเทไก่มดมอลาว ลุยครับนมจีนคำเติบเติบนอกแกก็ห้อยกันลุยเสียเม็ดนี้ละล้านตาผมเหลือกินไม่ทุกจัดมาเต็มโตซะหมดถอดมันกินขวบนมจีนหัวมันร้อยแรงเทถอดมันใส่จานนมจีนไปดังจานตามไก่ถอดเข้าไปนะหัวเจ้าเจ้าร้อยจังหู้ฝากกันไว้ลาวนมจีนหัวเจ้าทางขึ้นกวนหันตรังครับ
ปัก เลย นี่ แล้วกิน ว่ามัน